รู้สึกเพลียง่าย ออกแดดแป๊บเดียวผิวก็ดูหมอง หรือบางวันทำงานหนักจนสมองล้า ทั้งหมดนี้มาจากความเครียดสะสม และอนุมูลอิสระที่ทำร้ายเซลล์เราอยู่ตลอดเวลา นี่คือ Life Liposomal Vitamin C 1 แคปซูล มีทั้งไลโปโซมอลวิตามินซี กรดแอสคอร์บิก และซิตรัสไบโอฟลาโวนอยด์ ไลโปโซมอลวิตามินซี 200 มิลลิกรัม ช่วยพาโมเลกุลวิตามินซีเข้าสู่เซลล์ได้ และเสถียรกว่า กรดแอสคอร์บิก 200 มิลลิกรัม เข้าไปช่วยเสริมการทำงานของคอลลาเจน และทำให้เซลล์ดูสดชื่นขึ้น ซิตรัสไบโอฟลาโวนอยด์ 50 มิลลิกรัม ทำงานร่วมกับวิตามินซี เสริมฤทธิ์ในการจัดการอนุมูลอิสระ เมื่อทำงานร่วมกัน เซลล์จึงปลอดโปร่ง และพร้อมทำงานอย่างเต็มที่ คุณจึงรู้สึกว่าร่างกายมีพลัง และระบบต่างๆ พร้อมรับมือในทุกวัน สมองก็ปลอดโปร่ง มีสมาธิมากขึ้น ไม่ล้าเหมือนก่อน จากความเพลียและหมอง กลายเป็นความสดใสที่คุณสัมผัสได้ Life Liposomal Vitamin C การทำงานร่วมกันของ 3 สารสำคัญ เพื่อการดูแลร่างกายในทุกๆวัน เพราะเซลล์ที่แข็งแรง หมายถึงชีวิตที่สดใสจากภายใน กดตะกร้าส้มเพื่อเลือก Life Liposomal Vitamin C ได้ทันที และถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ได้เลย